สวัสดีทุกคน เราชื่อหมวยนะ อายุ 29 ปี เรามาเรียนที่นี่ 3 เดือน ใช่ เรามากับ StudyCebu นะ ซึ่งเขาดูแลเราดีมาก บริการดีมาก เป็นกันเองมาก เช่นน้องแตงกวาก็จะแบบจะให้คำปรึกษาตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะไม่เข้าใจตรงไหน หรือว่าสงสัยตรงไหนเราก็จะถามได้ทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเรื่องส่วนตัวนู่นนี่นั่นเขาก็จะให้คำปรึกษาได้ดีมากเลยแล้วเที่ยวบินของเราก็คือตีหนึ่งนะทุกคน บินประมาณ 4 ชั่วโมงกว่าๆ ประมาณ 4 ชั่วโมงได้ก็ตีหนึ่งมาถึงก็6โมงเช้า มาที่ทางออกของสนามบินใช่ไหมทุกคน ก็จะมีเหมือนกับเป็นการ์ดฟิลิปปินส์รอรับเราอยู่แล้ว ใช่ แล้วเขาก็ขับพาเรามาที่โรงเรียนเข้ามาในเมือง แล้วจากนั้นเขาก็แนะนำห้องพักหรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำห้องนอน ที่นั่งเล่นห้องอาหาร แล้วก็โซนเรียนที่เราไปเรียนกันทุกวันนะคะ ทุกคนเมืองเซบูนะเราว่าสวยมากในบรรยากาศนี่นั่น คือความปลอดภัยเขาสูงมากนะที่เนี่ยเหมือนกับสมมติถ้าหอพักของเราใช่ไหมก็จะเป็นแคปเราก็จะเลือกมาเป็นแคปซูล แล้วเราก็เลือกอาหารสามมื้อเป็นบุฟเฟ่ต์ทั้งหมดเลย แล้วก็แคปซูลมันก็จะมีเหมือนกับเป็นรหัสทุกคน มันจะเป็นรหัสเหมือนกับกดอะทุกคนเคยเห็นแบบว่าหนังในที่เกาหลีปะแบบสูตรประมาณนั้นเลยอะเหมือนเป็นแบบประตูอย่างเงี้ยแล้วก็มี เหมือนรหัสป้องกันความปลอดภัย แล้วก็มันก็จะให้เราใส่รหัสความปลอดภัย เวลาเราจะเข้าแคปซูลของตัวเองทุกคนนึกออกปะนั่นแหละ แล้วที่นี่ก็จะมีบริการซักผ้านะทุกคนจ่ายประมาณ 200 เปโซต่อครั้งที่ในการซัก แล้วก็จะมีขนมขาย แล้วก็ในการที่เราเลือกเรียนนะทุกคน ครูที่นี่ก็จะ friendly ก็น่ารักมาก เราสามารถเลือกคลาสได้ อย่างเช่น วันนี้เราเรียน 4 คลาส หรือว่าอีกวันหนึ่งเราเรียน 6 อะไรประมาณเนี้ยเราก็สามารถเลือกได้นะทุกคน แล้วครูที่นี่ friendly จริงๆแบบเราสามารถพูดได้ทุกเรื่องเลย และถ้าเราพูดได้นะแบบเขายินดีแบบรับฟังทุกอย่างเขาให้คำปรึกษาดีด้วย แล้วก็ที่นี่เราสามารถเลือกที่จะไปท่องเที่ยวได้นะทุกคนที่ QQ English สามารถจะพาเราไปเที่ยวได้ เราสามารถเลือกว่าไปเที่ยวไหนก็จะเป็นคอร์สมาให้ มันก็จะมีว่าไปเที่ยวน้ำตกไปเที่ยวทะเลเราก็สามารถเลือกได้ทั้งหมดเลย แล้วสมมติว่าถ้าเราเรียนใช่ไหม เราก็จะมีแอปพลิเคชันเป็นแอปพลิเคชัน QQ English ด้วยทุกคนคลาสของเราก็จะอยู่ในนั้นเลย คือประวัติชื่อเราก็จะ ขึ้นตรงนั้นเลย แล้วเราก็สามารถดูได้ว่าเราเรียนกับครูคนนี้เวลาเท่าไหร่อะไรนี้มันก็จะบอกหมดเลยทุกคน ซึ่งมันง่ายมากที่เราจะแบบว่า ในการที่ดำรงชีวิตอยู่ที่นี่ในการเรียนก็ไม่ยากเลย staff ไทยที่นี่ให้บริการดีมากทุกคน พูดได้ทุกเรื่องเลยนะ สมมติว่าห้องน้ำมีปัญหาหรือห้องมีปัญหาหรืออะไรมีปัญหา คือเราสามารถบอกเขาได้หมดเลย เรามีปัญหาอะไรก็บอกเขาได้ เขาก็จะยินดีแบบ เหมือนกับช่วยเหลือตลอดทุกคน แล้วก็ถ้าทุกคนเบื่อในตึกใช่ไหมรอบตึกก็จะมีเหมือนประมาณว่าร้านอาหารญี่ปุ่นอาหารเกาหลี แล้วก็คาเฟ่ ร้านสะดวกซื้อคือเยอะมากทุกคนคือที่นี่แบบดี ที่นี่ก็สามารถ enjoy ได้กับทุกคน สามารถพูดคุยได้ โอเค ขอบคุณมากค่ะ ที่ดูวิดีโอ บ๊ายบาย